年末年始安全装点を実施しております。
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมเที่ยวที่เมือง tokyo นะ ก็หลังจากที่เราอยู่เที่ยวที่เนี่ยประมาณ สี่ วัน ห้า วันมั้งอืมก็ได้เวลาย้ายเมืองแล้ว ก่อนที่จะขึ้นรถบัสคืนนี้นะครับผมแวะมาเที่ยวบนเกาะโอไดบะเนี่ย ซึ่งเป็นเกาะเทียมขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณอ่าอ่าว tokyo นะฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในห้างดูนะ พวกรองเท้าแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยที่ญี่ปุ่นถูกกว่าไทยมากเลยนะเพื่อนๆ ไม่น่าล่ะเขาเลยแบบมีรับหิ้วเนาะว่ารองเท้าอะไรเนี่ยถูกนะ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> อ๋อ อ๋อ ถ้ามาตรงนี้มันจะทะลุเห็นวิวด้วยอะว้าว คือโมโนเรลที่เรานั่งมาเพื่อนๆมันจะข้ามแม่น้ำตรงเนี้ย ทางแบบสวยมาก ว้าว เป็นวิว โอเคอยู่นะ เนี่ย คือบริเวณที่เราอยู่เนี่ยเป็นเกาะเทียมนะเพื่อนๆ <laughs> เป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะสร้างตั้งแต่ช่วงสมัยยุคต้นเมจิประมาณปีคศหนึ่งแปดห้าศูนย์ จุดประสงค์ของเขาสร้างตอนนั้นอ่ะเพื่อที่จะเป็นท่าเรือให้กับกองกำลังป้องกันประเทศในช่วงยุคสงครามเพื่อนๆแต่พอยุคประมาณปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยบริเวณนี้ก็เปลี่ยนจากท่าเรือให้มาเป็นย่านศูนย์การค้าฮะนี่นะ สวยนะ มีความคล้ายๆเอเชียทีคไหม feel คล้ายๆกันนะแต่ว่าเอเชียทีคไม่เป็นแบบเนี้ย <laughs> อันนี้เขาแบบมีความไฮโซอยู่นะ สวยอ่ะ มาดูช่วงตอนพระอาทิตย์ตกเพื่อนๆอันนี้คือบ่ายสามบ่ายสามแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้วที่เนี่ย เวลากลางวันน้อยมากฮะ คือผมเที่ยวเกือบหมดทุกที่แล้วอะใน tokyo อ่ะ ก็เลยมาเก็บที่นี่ฮะที่สุดท้าย มาครั้งแรกผมก็อยากมาสำรวจเมืองหลวงอะไรเขาก่อนเพื่อนๆก็เที่ยวในเมืองก่อนเนาะเรายังแบบไม่ออกชนบทอ่ะ อยากมาดูให้เห็นก่อนว่าเป็นยังไงนะญี่ปุ่น ตอนตอนนี้ก็ชอบแล้วแหละ น่าจะมีมาซ้ำเรื่อยๆฮะ เที่ยวง่ายสะดวก โดยเฉพาะรถสาธารณะ รถไฟอะไรแบบนี้เชื่อมกันหมดทุกสายเลยเพื่อนๆ มันเดินทางง่ายอ่ะ แต่ว่าแอบแพงนะ ค่าโดยสารแพงเท่าๆกันกับไทยเลย คิดดูดิว่าค่าโดยสารที่ญี่ปุ่นอ่ะเท่ากันกับไทย แต่รายได้ไม่เท่ากันนะ <laughs> เดี๋ยวพาแวะไปดูตรงนี้หน่อย คล้ายๆซานฟรานซิสโก the เขาเรียกว่า the Golden Bridge ปะเหมือนเนาะ <laughs> อ๋อ เขาก็สร้างเลียนแบบ อเมริกาเหมือนกันนะเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย อ๋อ นี่ไง ผมลืมบอกไปนะว่าอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอ่าเกาะโอไดบะเนี่ย ก็คือสถานีโทรทัศน์ฟูจิทีวีฮะ เขาบอกว่าเป็นจุดกำเนิดการโทรทัศน์ในประเทศญี่ปุ่นนะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ เนี่ยมองขึ้นไปก็จะเป็นบริเวณอ่าดูวิวนะฮะกลมๆตรงนั้นอ่ะเหมือนโลกอ่ะ ใครจะขึ้นไปดูวิวบนนั้นก็ได้นะ แต่ว่าผม ไม่ค่อย interested เท่าไหร่ มันเชื่อมกันหมดเลยเพื่อนๆ มันเป็นถนนลอยฟ้านะเนี่ยตรงเนี้ย มัน โอ้โห <laughs> ก็นั่นแหละนะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอธิบายอะไรให้ฟัง มาเที่ยวประเทศที่เจริญแล้วมันก็ง่ายแบบนี้อะ ปกติเราอยู่แต่แบบประเทศกำลังพัฒนาเพื่อนๆ ผู้คนวุ่นวาย การจัดการโครงสร้างพื้นฐานอะไรเนี่ยไม่ ไม่เทียบเท่านะฮะ แต่ก็ มีหลายคนเนาะแบบว่าบางครั้งก็แบบว่าถ้าอยากให้ตัวเอง ถ้าอยากให้ประเทศตัวเองเจริญน่ะ หรือว่าเกิดการพัฒนาเพื่อนๆ เราอ่ะอย่าเอาประเทศ เราอ่ะไปเทียบกับประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเรา ถ้าเทียบแบบนั้นอ่ะ แน่นอนเราก็ดูแบบว่าพัฒนากว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเทียบกับประเทศที่เขาเจริญแล้วพัฒนาแล้วอ่ะ มันก็จะแบบเห็นมองเห็นข้อบกพร่องหลายอย่าง แล้วผมคิดว่ามันจะทำให้เราอ่ะพัฒนามากกว่ามากขึ้นไปอ่ะ ดีกว่าแบบไปเทียบกับประเทศที่แบบ ด้อยกว่าเราอะไรแบบนี้เพื่อนๆ อ๋อ ถ้าเราเดินออกมาตรงเนี้ยไกลๆ ก็จะสามารถมองเห็นวิวแบบเนี้ย นี่ ตรงนั้นฮะฟูจิทีวี อ่า จริงๆบริเวณอ่า รปปงงิเนี่ย ตรงนั้นจะมีสถานีโทรทัศน์ที่เขาฉายการ์ตูนโดราเอมอน ชินจังจอมแก่นอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าตรงนี้เป็นต้นกำเนิดของการโทรทัศน์ในญี่ปุ่นฮะฟูจิทีวี ตอนนี้ผมเดินมาตรงนี้แล้ว เสรีเสรีภาพฮะ ยังไม่ได้ไปอเมริกาก็พามาดู ในญี่ปุ่นก่อนแล้วกัน อุ้ย ทางเดินมันโรแมนติกอะเพื่อนๆ ช่วงบรรยากาศที่แบบพระอาทิตย์กำลังตกเนี่ย มันดีมากเลยอะ ว้า อ๋อ ตรงนี้เป็นชายหาดเทียม นี่ฮะ เป็นชายหาดเทียม เดินลงไปเล่น มันชิล มีหูฟังฟังเพลงคลอคลอเบาๆเนาะ ว้าว <laughs> เหนื่อยจริง นี่เป็นทริปจบซีซั่นที่ โอเค ให้เราได้เที่ยวแบบสบายๆหน่อยเถอะ หลังจากที่ไปผจญภัยมา โอ้โห กี่ประเทศนะ ซีซั่นสองผมไปเพื่อนๆ เหนื่อยอะ <laughs> เข้าใจไหมว่าพอได้มาประเทศที่มันเที่ยวง่าย พัฒนาแล้ว ทุกอย่างเป็นระบบจัดการหมดเลยอะ มันแบบ <sighs> ฮ่า ฮ่า แบบเนี้ย <laughs> <laughs> สาวญี่ปุ่นกำลังเต้น <laughs> น่ารัก มีความขี้อาย ขี้ขุ คาวาอี้ <laughs> ไม่ชัว Can I have hot cocoa? Yes. ありがとうございます。ราคา สี่ร้อย กับฮอตช็อกโกแลต เพื่อนๆ ผมอยากได้เครื่องดื่มร้อนๆ เพื่อที่จะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงเนี้ย มันเข้ากันมากเลยนะ ดูดิ มีนกบินแบบนี้ด้วย ว้าว บรรยากาศโคตรได้เลย ว้าว โรแมนติกอ่ะ นี่อย่าแซวนะว่าเราอยู่บางปูสมุทรปราการนะฮะ <laughs> ถ้าใครทักมาถามแบบเนี้ย โกรธนะ โกรธจริงๆด้วย <laughs> ว้า บรรยากาศแบบเนี้ย เราไม่ต้องกินเบียร์ก็ได้นะ กินช็อกโกแลตร้อนๆนะเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศ ว้าว เขามีลูกเล่นเยอะนะเนี่ย อ๋อ เด็กๆน่าจะชอบเพื่อนๆ ใครที่แบบพาลูกพาหลานมาดู อ๋อ <laughs> ก็ญี่ปุ่นสไตล์อะนะ จุดขายของเขาเนอะ อนิเมะหุ่นยนต์ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปสถานีรถบัสนะฮะ
この電車は各駅停車笹塚行きです。
เพราะว่า รถบัสของเราคือตอนประมาณเก้า
次は岩本町、
ทุ่มห้าสิบ
岩本町。
แต่ว่าก็ไปรอไว้เผื่อแบบหาอะไรไม่เจอเพื่อนๆ
お出口は右側です。
สิ่งที่ลำบากแล้วก็น่าจะเป็นปัญหาของ BACKPAEGER ในการมาประเทศญี่ปุ่น
東京メトロ日比谷ジェイアール線、つくばエクスプレス線はお乗り換えです。
ก็คือเวลาเรามีสัมภาระใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
This is the local train bound for
แล้วถ้าเราขึ้น metro โดยเฉพาะเวลาที่เขาเลิกงานเวลาเขาทำงานเนี่ย
Asakusa. The next station is Iwamotocho,
คนก็จะแน่นนะเพื่อน แต่โชคดีที่ว่าสายที่ผมขึ้นอ่ะมันไม่ใช่
S eight. The doors on the right side will open.
มันไม่ใช่สายที่คนเขาใช้ทำงานเป็นประจำแล้วก็ ไม่คนไม่ได้
Please change here for
แออัดนะ มันก็เลยแบบ
Tokyo
มีที่ว่างให้เรานั่งให้เรายืน แต่ถ้าสายหลักๆก็จะเป็น เจ อาร์ Line สายสีเขียวอะนะ อันนั้นน่าคนน่าจะเยอะอะนี่ก็บอกเล่าปัญหาของคนที่แบบมา backpack ที่ Japan นะ ก็ จะขึ้นแท็กซี่ก็ไม่ได้เพื่อนๆมันแพง ตอนนี้ผมมาถึงที่สถานีอิเกบุกุโระนะ ก็ตอนที่จองอ่ะเขาส่งอีเมลมาอะไรบอกรายละเอียดทุกอย่างนะ ว่าจะต้องขึ้นรถบัสที่สถานีไหนนะ น่าจะต้องไปตรงเนี้ย Sunshine Bus Terminal คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้อะ ก็เป็นแค่ที่ขึ้นรถใต้อาคารน่ะเพื่อนๆ มันไม่ใช่สถานีรถบัสอะ คือเมืองที่ผมกำลังจะไปวันเนี้ย ไปเกียวโตฮะ ก็อยู่ห่างจากโอซาก้านิดเดียวเนาะ แต่ผมเลือกที่จะแวะเกียวโตก่อน อยู่เที่ยวสักคืนหนึ่งฮะ แล้วก็ค่อยไปโอซาก้านะ ก็วิธีที่ผมกำลังจะไปวันเนี้ยก็คือวิธีที่ประหยัดที่สุด แต่ว่าก็จะใช้เวลานาน โดยการนั่งรถบัสกลางคืนไปฮะ มันดีคือว่าเราไม่ต้องเสียค่าโรงแรมไง คืนหนึ่งก็ประหยัดไปได้ แต่อย่างที่บอกใครไม่ชอบนั่งนานๆนะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือขึ้นรถไฟความเร็วสูง อ่า ชินคันเซ็นที่รู้จัก แต่ว่าอันนั้นราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย จาก อ่า tokyo ไปเกียวโตเนี่ยประมาณ หมื่นสี่พัน เยนมั้ง แต่ว่ารถบัสที่ผมจองอ่ะได้ในราคาแค่ แปดพันสามร้อย เยนนะฮะ มันใช้เวลา สิบ ชั่วโมง แต่วันที่ผมมาขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วง high season ราคาตั๋วอะไรแพงขึ้นมาแบบ สองเท่าอ่ะเพื่อนๆ ก็ปกติถ้าแบบไม่ใช่ช่วง อ่า high season แบบเนี้ย ราคาที่เราจองได้จาก tokyo ไปเกียวโตรถบัสนะ ประมาณ สามพันเก้าร้อย เยนที่ผมดูนะ ถูกสุดอ่ะ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกฮะ สำหรับใครที่อยากเดินทางโดยประหยัด แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าโรงแรมคืนหนึ่งก็คือนอนในรถบัส อ๋อ อันนี้คือที่นั่งรอเพื่อนๆ มีที่นั่งรอแค่เนี้ย ข้างในเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น เป็นห้าง แล้วเขาก็เอาลานจอดรถข้างล่างเนี่ย เป็นที่ boarding departure รถบัสอ่ะ เดี๋ยวผมขอเช็คเที่ยวรถก่อนนะ เหงื่อแตก คือจริงๆอากาศหนาวนะฮะ แต่คือใส่เสื้อหนาแล้วเขาเปิดฮีเตอร์ร้อนมากอะในสถานีรถไฟอะ ก็เดี๋ยวนั่งรอขึ้นรถบัสอีกประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศรถบัสนอน ไม่ใช่รถนอนหรอก มันก็เป็นรถบัสธรรมดานี่แหละ แต่เป็นรถบัสย้ายเมืองตอนกลางคืน ว่ามันจะเป็นยังไงในญี่ปุ่น เฮ้ย จองนี่ก็ไม่ได้ดูรูปอะไรนะฮะ ก็คือมาลุ้นเอาหน้างานอย่างเดียว อีกหนึ่งความแตกต่างของการเดินทางในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ คือเราสามารถวางกระเป๋าไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็เดินไปเช็คนั่นเช็คนี่ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะหายเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีกล้องทุกที่ แล้วคือกฎหมายเขาเคร่งครัด มันปลอดภัยอะ ถ้าเทียบกับอเมริกาใต้อะ ตัดภาพไปตอนเราโดนขโมยกระเป๋านะฮะ พูดแล้วก็เจ็บใจไม่หาย ตอนนี้รถเรามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไป boarding กันนะ น่าจะตรงเวลาแหละ เพราะว่าขึ้นที่ญี่ปุ่น คือคนเยอะนะ ผู้โดยสารเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวเลย จะมีแต่คนท้องถิ่นอะ มีแต่คนท้องถิ่นเนาะ ก็เป็นอีกวิธีทางเลือกหนึ่งนะที่ประหยัดเพื่อนๆ ก็เห็นไหมว่ามีแต่คนท้องถิ่นเขาเลือกใช้กันนะ This one.
This one, okay.
Yes.
Your seat number two D.
two D. Okay.
Okay, thank you.
It's really heavy.
Okay,
ありがとうございます。เดี๋ยวเราขึ้นไปดูรถกันฮะ
okay.
เบาะที่นั่งอะไรจะเป็นยังไงเนาะ Villa Express เข้ามาเมื่อกี้เราก็เห็นบรรยากาศภายในรถแล้วนะ เป็นเบาะที่นั่งแคบๆ แล้วก็ไม่น่าจะมีห้องน้ำอะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูเพื่อความแน่ใจอีกรอบ ไม่มีห้องน้ำนะฮะ ข้างหลังเหมือนเขาจะเป็นเบาะอะไรไม่รู้เหมือนมีมุ้งด้วย แค่นี้ คือเท่าที่ดูข้อมูลมามันก็จะมีอันที่แบบ Luxury เป็นรถนอนที่ดีกว่านี้ก็มี แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างแล้วก็สูงไปอีกแบบ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทางเดินทางที่ประหยัดนะเพื่อนๆ ค่อนข้าง privacy เลย เห็นไหมว่าสังคมที่นี่เขาค่อนข้าง ค่อนข้างโดดเดี่ยวเนาะ แบบเนี้ย privacy มาก เขาให้ความสำคัญกับ privacy มาก เฮ้ย อันเนี้ยที่แปลกตาเพื่อนๆ เลิศอะ ที่ไทยเราน่าจะแบบมีเนาะ คือรถบัสที่ไทยของเราผมว่าดีกว่านะ ทุกด้านเลย มีห้องน้ำด้วย แต่อันเนี้ย ดีมาก ชอบมาก คือจะนอนก็สามารถปิดหน้าปิดตาได้ รีวิวสามคำสั้นๆ กับรถบัสญี่ปุ่น แคบ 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 อึดอัดมาก ผมคิดว่าถ้าคนที่ไซส์ใหญ่หรือตัวใหญ่กว่านี้นะ อาจจะไม่สะดวกเลย ไม่เป็นวิธีที่ดีเท่าไหร่นะ ขนาดผมแบบอึดอัดมากตอนนี้เพื่อนๆ มันนั่งพอดีตัวเกินอะ รถออกตรงเวลาเป๊ะเป๊ะ
発車します。
ไม่มีเลท ไม่มีสาย
ご注意ください。
เพื่อนๆ สามทุ่มห้าสิบ เวลาที่เราจะออกนะ ก็คือออกจริง
到着は
ๆ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าใครที่
明日の朝、京都駅八条口
จะขึ้นรถสายเนี้ยเวลาจองตั๋ว
ウィナーバスターミナル大阪梅田
จะไปโอซาก้า
天王寺の順に停車いたします。
จะลงโอซาก้าหรือว่าจะไปเกียวโตอะ
車内で快適にお過ごしいただくためのご案内をいたします。
ค่ารถเท่ากัน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะครับผม
箱も含め全席禁煙です。
บรรยากาศโดยรอบ
車内での携帯電話はマナーモードにし、通話はご遠慮ください。非常口は座席後方にございます。安全装置を搭載しており、警告音を発しますが、
からのところ誠に恐縮ですが、バスのご利用案内させていただきたいと思います。先ほどのアナウンスと重複する部分がございます。していただくか、電源をお切りいただき、通話ご遠慮ください。
เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะนอนแล้วนะ ง่วงนอนมาก ปวดหัว
特に携帯の着信音などは周りのお客様、お休み中のお客様の目覚ましやアラームなどのご利用もご遠慮いただいております。各バス停到着じゅっぷんまえになります。
เดี๋ยวเจอกันที่เกียวโตพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ตีห้าสามสิบห้าผมได้มาถึงที่เกียวโตแล้วเพื่อนๆ เนี่ยรถบัสมาจอดข้างหน้าสถานีอ่ากลางเกียวโตนะ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะ ถ้าเราแบบนั่งเครื่องมาเนี่ย เราอาจจะต้องแบบเสียค่าแท็กซี่ เสียค่ารถไฟเข้าเมืองอีกรอบเนาะ แต่ว่าพอเรานั่งรถบัสเนี่ยเขาก็จะมาจอดอยู่กลางเมืองเลยเพื่อนๆแล้วมันก็สะดวกในการเดินไปโรงแรมเนาะ หนาว <sighs> เนี่ยข้อดีของการเที่ยวเอเชีย หิวเมื่อไหร่ก็คือมีร้านค้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้เพื่อนๆเยี่ยมมากๆ ผมคิดว่าจะไปดูแมคโดนัลด์ตรงนั้นนะ เพราะว่าโรงแรมของผมอ่ะเขาเปิดเคาน์เตอร์เอ่อ reception ตอนเก้าโมงเพื่อนๆ ไปตอนนี้ก็เข้าไม่ได้อยู่ดีอะระหว่างรอจนถึงเก้าโมงเช้าก็นี่แหละฮะนั่งที่แมคโดนัลด์ก็ต้องสั่งของอะไรเขาบ้างนะเอ่อ breakfast ที่ผมสั่งวันนี้นะหมดไป สามร้อยยี่สิบ เยน ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดสิบแปด บาทเพื่อนๆก็ได้อยู่นะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงเช้าแล้วเพื่อนๆ ผมจะเอากระเป๋ามาฝากไว้ในโฮสเทลก่อนนะ แล้วเราก็จะออกเที่ยวเพราะว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันเช็คอินได้บ่ายสามอ่ะ Hello <laughs> โห เพิ่งเห็น backpacker นะเนี่ย backpack มาห้าวันที่ญี่ปุ่นอ่ะเพื่อนๆ นี่ไงที่พักเราราคาฉ่ำอยู่นะ
Where did you come from today?
อ่า Tokyo.
I'm from Tokyo.
Yeah.
Did you s- spend the time in Tokyo at Christmas?
Yes, I did.
Ah, really?
<laughs> For five nights in Tokyo, yeah.
How was it? Really?
It's amazing, but very crowded. <laughs>
I guess so.
People a lot. <laughs> But here is very peaceful.
Yes, it is.
Yeah.
Kyoto is more calm.
<laughs> ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งฮะ เมื่อกี้ผมงีบไปสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะแบบชาร์จร่างกาย <laughs> ตอนนี้พร้อมแล้วก็ออกมาตะลุย tokyo เอ้ย เกียวโต เราอยู่เกียวโตแล้ว สับสนเนาะ tokyo เกียวโต รับรู้ได้ถึงความช-ชนบทนิดนึงอ่ะเพื่อนๆ ก็แตกต่างกับ อ่า tokyo มากๆเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องอาคาร ที่นี่จะไม่ค่อยเห็นตึกสูงอะไรเลยอ่ะ จะแบบ เป็นเหมือน resident ที่อยู่อาศัยคนที่แบบไม่ใช่โซน business อะไรแบบเนี้ย มันเป็นเอกลักษณ์มาก รับรู้ได้ถึงความ local ผมคิดว่าเพื่อนๆดูบรรยากาศในวิดีโอเนี่ยก็น่าจะ ทราบแล้วก็ สัมผัสได้นะ อ๋อ มีธงชาติไทยด้วย ร้านอาหารไทยเหรอเนี่ย ว้าว เห็นถึงความ local ยัง ดูดิ อ๋อ ร้านอาหารกินข้าว มีร้านอาหารไทยตรงนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ว้า มันคือชนบทญี่ปุ่นอ่ะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ชนบทมากก็ตามนะ แต่ผม อยู่ tokyo สี่ห้าวันไง ว้าว ชอบแบบนี้มากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะแบบ ไม่เจริญเท่า tokyo แต่ก็ มัน peaceful อ่ะ มัน quiet อ่ะ ตอนนี้คือผมเดินบนถนนเส้นเนี้ย ได้สักพักแล้ว เต็มไปด้วยบ้านมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วแบบอยากสร้างบ้านแบบเนี้ย มันรู้สึกว่าเกิดแรงบันดาลใจ เกิด inspiration มาก มันสวยอ่ะ เป็นบ้านร่วมสมัยอ่ะ ดูดิ อันนี้ไม่ใช่บ้านบ้านเก่านะ อันนี้เป็นบ้านใหม่นะ แต่ว่าเขาสร้างได้แบบ มินิมอลมาก ว้าว เห็นแล้วแบบโอเค แบบนี้แหละที่ฉันอยากได้บ้านในฝัน <laughs> น่ารักจังเลย นี่ก็สวย มีแต่บ้านสวยๆเลย เราน่าจะเดินเข้ามาใกล้กับศาลเจ้าละ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีร้านให้เช่าชุดแบบนี้แล้ว <laughs> น่ารักอ่ะ เห็น นักท่องเที่ยวใส่ชุดแบบเนี้ย อันนี้คือทางเข้า โอ้โห คนเยอะมาก ว้าว เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค แหล่งรวมนักท่องเที่ยวอะเนาะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่เกียวโตเนี่ย ด้วยความที่เขาเคยเป็นเมืองหลวงเก่าเป็นพันๆปีใช่ไหม เพราะฉะนั้นวัดที่เนี่ย มีประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แห่ง แต่ว่าที่โด่งดังเลยเนี่ยก็จะมีประมาณ สี่ห้า แห่งมั้ง วัดน้ำใสอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบไม่อินอะไรแบบนั้น แต่ก็คิดว่าน่าจะพาไปเก็บอยู่อันไหนที่เป็นยูเนสโกอันไหนที่มันเป็นไฮไลท์ผมก็จะพาไปดูอยู่ฮะ <laughs> โอ้โห ดูมุมตรงนี้ <laughs> มันได้บรรยากาศดีนะ ได้ feel ดีนะเพื่อนๆ อากาศหนาวๆ ซื้อของกินสตรีทฟู้ดแบบเนี้ย ดูดิมันเป็นอุโมงค์แบบเนี้ย ทางเข้า นี่แหละฮะ ไฮไลท์ของการมาดูศาลเจ้าที่เนี่ย ซูชิมินาอินาริ เสาส่วนมากเนี่ยเขาสร้างใหม่นะ บูรณะขึ้นมาใหม่ อันเก่าเนี่ยน่าจะแบบเสียหายตั้งแต่ช่วงสงครามแล้ว วัดหลายแห่งก็ได้รับการเผาอะไรแบบนี้เพื่อน แน่นอนเนาะว่าตอนที่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเขาก็โดนถล่มยับเหมือนกัน บอกเลยใครอยากมาถ่ายรูปแบบไม่ติดคนเนี่ย ไม่ได้นะฮะ คนมีทุกที่เยอะมากด้วย เสาเนี้ยมาจากไหนเพื่อนๆอ่าถ้าตั้งแต่สมัยโบราณอะที่คนเขานับถือมากราบไหว้เนี่ย ก็เป็นชาวบ้านเนี่ยนะบริจาคฮะ เพื่อที่จะแบบทำให้คำอธิษฐานอะไรเนี้ยเป็นจริง แต่ทำไมถึงเป็นสีแดง อันนี้เขาก็เป็นเหมือนเป็นสีแห่งสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ของญี่ปุ่นนะครับผม คือราคาอาหารหน้าศาลเจ้ามันแพงมากเพื่อนๆ สตรีทฟู้ดก็แพง ร้านอาหารก็แพงผมก็เลยเข้าเซเว่น เดี๋ยวมาเอากิมจิกินคู่กับมาม่านะ มาม่าก็มีหลายรสดี อันนี้รวม tax แล้วนะเนี่ยราคาที่ญี่ปุ่นเขาจะมีสองราคานะ ข้างบนนี่คือราคา original ยังไม่รวม tax อันนี้คือรวม tax แล้วนะฮะ กระป๋องนี้ สองร้อยสามสิบเจ็ด เยน ขอฝากท้องไว้ที่นี่แล้วกัน มีเบียร์อะไรที่เรายังไม่ได้ลองบ้างเนี่ย ครั้งก่อนซับเปาโลอร่อย อ้อ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปลอง คิริน
ก็
年齢確認をお願いいたします。
画面のタッチお願いします。
身分証明書の提示をお願いする場合がございます。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
อ่า water this one
うん、
over there.
うん。
ありがとうございます。เท่าที่ผมสังเกตนะฮะ ร้านมินิมาร์ทแบบเนี้ยจะเป็นคนมีอายุนะทำงานเพื่อนๆ เหมือนแบบเด็กเขาก็ไม่อยากทำงานอะไรแบบนี้กันอะกดยังไงอะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยกดไม่ถูกอะ How can you help? Water.
Oh, water.
Yeah. How to press?
Uh, eh?
อ่าโอเค อ่าโอเคอาริกาโตโกไซมัส ไม่มีที่กินอ่ะเรายืนกินตรงนี้ก็ได้มั้ง อ่า ก็ฝากท้องไว้เซเว่นฮะวันนี้ <laughs> มีมาม่าต้องกินคู่กับกิมจิแล้วก็ขอซดเบียร์หนึ่งกระป๋องนะฮะสำหรับการมาถึงวันนี้ของเรา อันนี้คือยังไม่ได้ลองแหละยี่ห้อเนี้ยคิรินลาเกอร์ใช่ อืม อืม อ่า โอ้อร่อย นุ่มมาก จากประสบการณ์ที่กินเบียร์หลายยี่ห้อยี่ห้อในญี่ปุ่นแล้วนะบอกเลยว่าเกือบทุกยี่ห้อมันมันนุ่มอ่ะเพื่อนๆนุ่มอ่ะ I love อืม เส้นสุกกำลังพอดี มันคล้ายๆเส้นหมี่อ่ะเหลืองๆแบบเนี้ย มันไม่เหมือนมาม่าบ้านเรานะเพื่อนๆกินคู่กับกิมจิ อืม แต่ว่ากิมจิที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะยิ่งเป็นแบบสำเร็จรูปแบบเนี้ย รู้สึกว่า มันจะหวานๆเกินไปอ่ะ อ๋อ มันมีหลายยี่ห้อแต่ว่าใครมาญี่ปุ่นเข้าเซเว่นครั้งแรกแล้วไม่รู้จะกินอะไรแนะนำอันเนี้ย ได้อร่อยอร่อยมาก เรียกได้ว่าถูกปากเลยอ่ะ มันมีความเผ็ดนิดๆโอ้